ตัดสติกเกอร์หลายๆสีเนี่ยแล้วมาซ้อนกันแบบนี้เห็นไหม นะครับ วิธีทำทำยังไงอ่าไปที่โปรแกรม Photoshop ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะสอนในโปรแกรม Photoshop นะ ก็ถ้าใครเป็นในโปรแกรม เอ ไอ นะครับ ผมแนะนำให้ทำใน เอ ไอ ก็จะง่ายกว่านะครับ ก็อาจจะดับเส้นทำตัวแบบตัวหนังสือเนี่ยง่ายกว่านะครับ ถ้าใครทำ เอ ไอ เป็นนะครับ ส่วนตัว เอ ไอ เนี่ยผมเห็นพี่ๆหลายท่านลงคลิปเยอะแล้ว ผมเลยมาลงใน Photoshop ดีกว่านะครับอ่ะสำหรับทำใน Photoshop นะครับ ผมก็จะทำแบบเอาที่ผมเข้าใจนะ เอาง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะฮะอันดับแรกไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ New นะอ่ะเปิดหน้ากระดาษก่อนนะครับอ่ะ Create นะครับ เปิดหน้ากระดาษขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราอยากได้คำคำหนึ่งนะครับ คำคำหนึ่งอ่ะมีแฮชแท็กด้วยแล้วกันนะครับ เท่ๆไปนะครับ พี่โจพี่โจอะไรนะ อะไรห้าเจ็ดวัยรุ่นห้าเจ็ดอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตทำให้อันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบสำหรับพิมพ์นะ พิมพ์ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ใส่ stroke เข้าไปง่ายๆนะครับ ผมจะทำแค่สองชั้นนะ ส่วนถ้าใครอยากทำหลายๆชั้นก็ใส่ stroke ใส่อะไรเพิ่มได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมทำหลายชั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะนานไปนะฮะอ่ะมาที่ตัวทีแล้วกดสร้างตัวหนังสือก่อนนะครับ ใส่แฮชแท็กไปนะครับแฮชแท็กแล้วก็วัยรุ่นวัยรุ่น ห้าเจ็ดนะครับ อ่ะนอนหนูหายอ่ะวัยรุ่นห้าเจ็ด อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าบางคนบอกว่าอยากรู้ไซส์ว่าไซส์มันเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ให้ทำเสร็จก่อนนะครับทำ stroke ทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวไซส์เข้าไปนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสีด้วยนะครับ ในการทำตัวนี้นะครับ ค้นเข้า Google ได้เลยนะครับ สีไหนตัดกับสีไหนผมก็ใช้วิธีนั้นนะครับ เวลาที่เราจะทำตัวสติกเกอร์เป็นคำๆอย่างเงี้ยบางทีผมอยากรู้ว่าสีไหนแต่สีไหนค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ว่าสีที่ตัดกันนะครับเขาก็จะมีบอกเลยสีนี้ตัดกับสีนี้ตัดกับสีนี้เอามา adapt แล้วใช้งานได้เลยนะครับ อย่างสีน้ำเงินนะครับ basic ก็จะเป็นตัวสีเหลืองที่มันจะตัดกันนะครับ สีน้ำเงินสีเหลืองเหลืองน้ำเงิน หรือน้ำเงินเหลืองมันจะอยู่อย่างนี้นะครับผมจะใส่เป็นสีน้ำเงินไปนะครับ แล้วก็ stroke นะครับ วิธีทำ stroke ก็คือกด double click ได้เลยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับพอกด double click เสร็จแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีเห็นไหมคำว่า stroke ติ๊กไปนะครับ อันนี้คือ stroke หนึ่งนะครับ อันนี้คือ stroke สองหรือถ้ามันไม่ขึ้น stroke ตรงนี้เนี่ยเห็นบวกไหมครับ กดบวกไปมันจะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นอีกชั้นหนึ่งเผื่อบางทีเนี่ยลูกค้าอยากทำแบบหลาย ๆ ชั้นนะครับในตัวหนังสือให้มันดูแบบสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราเลือก stroke นะครับเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกสีนะครับ เราอยากได้สีอะไรนะครับ เราเราก็ดูว่าสีสีติ๊กเกอร์สีอะไร แล้วก็มันตัดกับสีอะไร อย่างอันนี้ผมจะเอามาตัดกับสีเหลืองนะครับ ก็ใส่เป็นสีเหลืองไป ส่วนขนาด stroke เนี่ยเราอยากได้ใหญ่เล็กเราใส่ได้เลยนะครับ แต่ใหญ่มากก็ไม่ดีนะครับ มันจะไม่สวยนะประมาณนี้พอ อ่าโอเค กดโอเคได้เลยครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราได้แล้วลายหนึ่งต่อมาเราจะแยกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเอาขนาดก่อนนะฮะให้เรามาปิดตาตัวนี้ด้านล่างนะครับ background อ่าปิดตาเสร็จแล้วนะครับ มาที่ crop อ่าแล้วเราก็ crop รูป นะครับ เอาให้ใกล้ที่สุดนะ อ่าแล้วกด enter ครับ อ่าพอกด enter เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูอ่าเดี๋ยวเราขยายนิดนึงนะครับ กด control แล้วกดตัว T นะครับ ขยายรูป อ่ะให้มันใกล้ๆตัว ขอบเราหน่อยนะครับ อ่ะกด enter นะครับ เห็นไหมข้างบนเนี่ยมันยังว่างอยู่นะครับ ถ้าจะซูมเนี่ยกด Alternate ค้างไว้แล้วก็ซูมนะฮะ อ่ะข้างบนยังว่างอยู่นะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็กด crop ครับ แล้วก็เลือก ให้มันใกล้ๆตัวงานมันนิดนึงอ่ะแล้วกด enter ครับอ่ะทีนี้เราจะมาทำไซส์กันนะครับ อ่ะต่อมาเรามาที่ image ฮะ image แล้วก็ image size นะครับ อ่ะเราก็ดูว่า เราจะเอาไซส์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับ เลือกเป็นเซนติเมตรนะครับ สมมุติว่าอ่ะอยากได้สักสิบเซนนะครับอ่ะใส่เลขสิบ นะครับ แล้วกดโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไอ้สิบเซนเนี่ย มันนับตั้งแต่ stroke นะครับ ก็คือไอ้สีเหลืองนะครับ ไม่ใช่ตัวหนังสือนะ มันนับเนี่ย stroke สีเหลืองนะครับ ก็คือสิบเซนนะฮะ ต่อมาทีนี้เราจะแยกนะครับ เราจะแยก ออกกันเป็นสองอันนะครับ ก็คือเราจะตัดสีเหลืองแล้วก็จะตัดสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือวิธีที่ผมใช้นะครับ ก็ เดี๋ยว ซูมออกก่อนนะครับ แล้วก็เลือก crop นะฮะ แล้วก็ลากลงมานะครับ ลากลงมากด enter นะครับ พอเรา crop หน้าตัวนี้มาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือก layer ข้างล่างตรงนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้เราต้องรวม layer ก่อนนะครับ ให้เป็น layer เดียวกัน ก็คือกด Control แล้วกดตัว E พร้อมกันปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้ layer เนี่ยรวมกันแล้วนะครับ ต่อมามาเครื่องมือที่สี่นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเขียนว่า Magic นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นให้คลิกขวานะ มันจะอยู่ข้างในเห็นไหมครับ อ่ะ Magic เสร็จแล้วเราก็มาจิ้มสีเหลืองนะครับ อ่ะจิ้มไปก่อน อ่ะแบบนี้นะครับ จิ้มสีเหลืองเสร็จแล้วนะครับ เราดูว่าอ่ะเราซูมดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกด crop มันออกมา ซูมดูก่อนเห็นไหมข้างในมันยังไม่โดน มันยังไม่โดนเป็นเส้นปะนะครับ ให้เรากด shift ค้างไว้แล้วก็เลือกนะครับ ก็คือเราเลือกตรงนี้ด้วย ต่อมาตรงนี้ก็ยังไม่โดนเห็นไหมตรงนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรตรงสีน้ำเงินเนี่ยมันชิดมันปิด ไม่ให้เส้นปะมันวิ่งไปนะครับ กด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็จิ้ม อันไหนยังไม่ได้นะครับ อันไหนยังไม่มีเส้นปะกด shift ค้างไว้แล้วจิ้มนะครับ แล้วก็ซูมออกนะครับ ต่อมากด Control นะครับ แล้วก็กดตัว C ก็คือ cut เราจะตัดออกมา อ่า ตัดออกมาแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมอ่าเห็นไหมสีเหลืองตรงนี้นะครับมันยังเหลืออยู่กด Ctrl Z ครับกลับไปอีกทีหนึ่งกดซูมนะครับแล้วกด Shift อ่ากด Shift ค้างไว้ก่อนนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆนะฮะอ่าเสร็จแล้วก็ ซูมออกนะครับ แล้วก็กด Ctrl C เพื่อคัดมันออกมา อ่าทีนี้มันออกมาหมดแล้วนะครับ อ่ะพอเราได้เสร็จแล้วนะครับเราจิ้มทิ้งด้านนอกออกนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับได้รูปแบบเรียบร้อยนะฮะต่อมานะครับถ้าเวลาเราจะเซฟไปจริงๆมันต้องเซฟไปทีละอันนะก็คือเซฟอันบนก่อนแล้วค่อยเซฟอันล่างนะครับก็กด crop นะครับ อ่ะเอาแค่ตัวบน อ่าโอเคกด crop แล้วก็เอาแค่ตัวบนนะครับส่วนไซส์เนี่ยมันปรับในโปรแกรมตัดได้นะครับกด enter อ่าเสร็จแล้วกดไฟล์แล้วก็ save as ออกไปครับเซฟเป็น พี เอ็น จี นะครับผมอ่าเลือก พี เอ็น จี ผมเซฟไว้หน้า desktop นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งมีแล้วหนึ่งศูนย์แล้วกัน อ่ะกด save นะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl Z ครับก็คือให้มันกลับมาแล้วเรากด crop เนี่ยอีกทีนึงปึ๊บติ๊กเข้าไปนะครับแล้วก็ เอาอันล่างนะครับ แหมผมวางชิดกันไปหน่อยเห็นไหม อ่ะโอเค พอได้อันล่างเสร็จปุ๊บก็อ่ะเดี๋ยวขยับอันนี้ขึ้นมาหน่อยนึง อ่ะแล้วกด enter ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาที่ไฟล์แล้วก็ save as ออกไปนะครับ เป็น พี เอ็น จี นะครับ ศูนย์ อ่ะเมื่อกี้หนึ่งศูนย์อ่ะสองศูนย์นะครับเซฟไปนะฮะกดโอเคได้เลย อ่ะอันนี้คือในรูปแบบที่เราจะพิมพ์นะครับก็คือเราพิมพ์ไปด้วยนะครับทำ stroke แล้วก็ทำเส้นตัด แยกไฟล์ออกไปนะครับกับอีกแบบนึงนะครับถ้าลูกค้าเนี่ยมี แบบมาอยู่แล้วนะครับ เราจะทำเส้นยังไงนะครับเวลาไปตัดตัวโปรแกรม File Master นะครับอ่ะมา Open ก่อนนะครับเอาตัวงานเข้ามาก่อนอ่ะผมจะอ่ะเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เหลืองน้ำเงินนะครับ อ่ะแบบนี้ อ่ะมาที่ลูกศรก่อนเอาแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้สติกเกอร์สีดำผมหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลบสีดำออกก่อนนะ มาที่ตัว Magic เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ติ๊กไปที่สีดำกด delete ครับ อ่ะแค่นี้นะฮะ อ่ะกด delete ทีนึง เดี๋ยวผมจะ delete สีดำก่อนเพราะว่าสีดำผมหมดนะครับ แต่ถ้าใครมีก็ตัดแบบเมื่อกี้เลย นะฮะ อ่ะสมมุติว่าเรามีรูปแบบมาอยู่แล้วจะทำยังไงครับเหมือนกันเลยครับก็คือเรา ใช้ตัว Magic เนี่ยจิ้มตัวสีที่เราจะต้องการตัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราขยับตัวบอร์ดมานิดนึงนะครับ มาที่ crop นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวบอร์ดมานิดนึง กด Enter ครับ อ่ะต่อมามาที่ตัว Magic นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่สีน้ำเงินปุ๊บอ่าเห็นไหม มันก็ยังไม่หมดนะครับ ไล่จิ้มเอากด shift ค้างไว้นะครับ ก็คือเพิ่มจำนวนตัวเลือกอ่ะกดไปนะครับ จิ้มไปที่สีน้ำเงินเนี่ยข้างในมอม้าด้วย อ่า โอเค เราก็ตรวจสอบดูว่าหมดยังนะครับ ถ้าหมดแล้วกด Ctrl C นะครับ นะฮะมันจะขึ้นรูปกรรไกรแบบนี้นะฮะก็ ลากลงมานะครับ นะลากลงมาเสร็จแล้วก็จิ้มทิ้งนะครับ ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็แยกเซฟแบบเมื่อกี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กด crop ไปนะครับ เราก็เลือกอันแรก อ่ากด enter ครับ แล้วก็กด save นะฮะไปที่ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ อ่าเป็น สาม สามอ่าสามสามมีแล้วนะครับสามศูนย์อ่าสามศูนย์มีแล้วนะครับ ก็อ่าอ๋อนี่เดี๋ยวผมเซฟหน้าเดสก์ท็อปดีกว่า อ่าสามศูนย์นะครับ อ่ากด Ctrl Z ครับ กลับมาเสร็จแล้วกด crop เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ crop แล้วก็ติ๊กไปที่นี่ก็ได้เพราะเครื่องมือยังคาอยู่นะครับ แล้วก็ลากลงมานะฮะลากลงมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแค่ตัวนี้ไปนะฮะ กด Enter ครับนะเสร็จเรียบร้อยนะฮะไปที่ไฟล์แล้วก็ save นะฮะ แล้วก็ save อ่ะเป็น สี่สิบ แล้วกัน หน้าเดสก์ท็อป อ่าโอเคนะครับ ถ้ามีสีดำเนี่ยเมื่อกี้มันมีสีดำด้วยใช่ไหมเราก็เพิ่ม artboard มาอีกนะครับ แล้วก็ติ๊กแล้วก็ลากสีดำนะครับ ออกมาลากสีลากสีแต่ละอันออกมานะถ้ามีหลายสีนะครับ ในกรณีที่มันมีรูปแบบมาแล้วนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อมาไปที่โปรแกรมตัดกันนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ import อ่าวัยรุ่น ห้าสิบเจ็ด นะครับ กด open เข้ามานะครับอ่าเห็นไหม ก็ทำเส้นตัดนะครับ แล้วก็ตัดได้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราขี้เกียจเปิด สองสาม รอบนะครับ ก็เอามาทีเดียวเลย แต่ว่ามันจะตัดพร้อมกันไม่ได้ เพราะสติกเกอร์มันคนละสีนั่นเองอ่ะมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ import เดี๋ยวจะทำเส้นตัดพร้อมกันอ่ะวัยรุ่น ห้าสิบเจ็ด สีเหลือง อ่ะแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะทำเส้นตัดเนี่ยพร้อมกันหรือจะทำแยกกันก็ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยเราจะตัดแค่รอบนอกนะครับ อ่ะเราทำอันนี้ก่อนนะครับ กด create อันแรกนะครับ แล้วก็เลือกทำเส้นตัด กดแท็กได้เลย อ่าเห็นไหมเราได้เส้นตัดแล้วนะครับ กด apply กด save นะครับอ่าแล้วก็ลากออกมานะครับเนี่ยเราได้เส้นตัดแล้วนะครับ อันนี้คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ อ่าต่อมาสีเหลือง สีเหลืองเราจะไม่ตัดข้างในนะครับ เราจะตัดแค่รอบนอกอ่าไปที่ Apple นะครับ กด create กด yes นะครับ แล้วก็กด tag เห็นไหมมันจะมันจะวาดทั้งข้างนอกข้างในให้เลยนะครับ เราก็กด keep ออกไป เพราะว่าเราจะเอาแค่ขอบรอบนอกนั่นเองนะครับ ก็คือ stroke สีน้ำสีเหลือง กด apply นะครับ กด accept อ่าเสร็จแล้วลบตัวรูปไปอ่ะตัวรูปออกไป แล้วก็ลบไปนะครับ อ่าต่อมา ทีนี้วิธีที่ผมใช้ตัดนะครับ ผมก็จะลบ จะลบอันที่ยังไม่ตัดก่อนนะครับ กด delete ไป อ่าเสร็จปุ๊บเอาอันนี้ก่อนอ่าแล้วก็มาที่ตัดนะครับ อ่าแล้วก็กด cut now นะครับ เพราะผมใส่ติ๊กเกอร์ไปแล้วอ่าทีนี้เราก็ไปเลื่อนหัวตัดกันนะครับ ประมาณเก้าเซนอ่านะครับเราก็มาใส่ กระดาษนะครับ สีแรกเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเราก็มาเลื่อนหัวตัดไปนะครับ เมื่อกี้ผมดูเนี่ยขนาดงานเนี่ยมันกว้างเก้าเซนนะครับ ก็น่าจะไม่เกินนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้เก้าเซนนะครับ ผมก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยหรือกดเลื่อนขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วกดสั่งตัดได้เลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาติ๊กเกอร์เราออกมา ต่อมาสติ๊กเกอร์ที่เราจะใส่ไปก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น stroke รอบนอกนะครับ อ่าผมจะเลื่อนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปสั่งสีเหลืองตัดกันครับ อ่าต่อมากด Ctrl Z ครับปึ๊บอ่าเห็นไหม ก็ stroke สีเหลืองเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ลบไปเราตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ครอบนะครับ แล้วก็มาที่ใบมีดนะครับ แล้วก็กด Cut Now ได้เลย กด Yes ได้เลยครับ ต่อมาผมก็จะตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครทำหลายๆอันนะก็ตัดตามที่เราถนัดได้เลยนะ อันนี้ผมทำตัวอย่างนะครับ ผมก็จะตัดแบบเอาง่ายๆนะฮะ <laughs> มันก็จะเละๆอย่างแบบนี้นะครับ เราก็ลอกออกมานะครับ ลอกไอ้ขอบนอกออกมา ให้มันเหลือแค่ตัว งาน อ่ะอันนี้เป็นสโตรกของเรานะครับ สีเหลืองนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวด้านในนั่นเอง ก็ลอกออกมา อืม อ่าเดี๋ยวเอาแค่ตัวหนังสือไปก่อนนะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วก็ มาแกะ ตัวนี้ หรือใครจะใช้เป็นสติกเกอร์ใสก็ได้นะครับ สติกเกอร์ใสก็จะเห็นง่ายหน่อย โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใจจะขาดเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิวการสอนการใช้งานนะครับสำหรับตัดสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับตัดรูปแบบนะครับตัดงานป้ายนะครับตัดตัวหนังสือตัดอักษรต่างๆนะครับก็จะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับโปรแกรม Signmaster นะครับใช้งานเหมือนกันหมดทุกรุ่นนั่นเองนะครับสำหรับงานตัดสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับก็ใช้งานที่หลากหลายรูปแบบนะครับส่วนโปรแกรม Signmaster เนี่ยก็มีรูปแบบให้อีกมากมายนะครับเป็นร้อยกว่ารูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกป้าย stop นะครับป้ายงานต่างๆนะครับรูปแบบลวดลายนะครับรูปตัวการ์ตูนนะครับในงานตัดสติกเกอร์สีสีแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนถ้าลูกค้าท่านใดนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับมองหาเครื่องตัดสติกเกอร์งานแบบนี้อยู่นะครับตรงกับงานของตัวเองอยู่นะฮะที่ร้านเนี่ยมีเครื่องตัดหลากหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับตั้งแต่หน้า สามสิบ เซนนะครับหน้า เจ็ดสิบ เซน หกสิบ เซนนะครับจนไปถึงหน้าเมตรสามสิบนั่นเองนะครับแล้วก็มีสอนในช่อง YouTube นะครับแล้วก็มีส่งพร้อมสอนการใช้งานนะครับถึงบ้านนะครับสำหรับเครื่องตัดสติกเกอร์นั่นเองนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ที่ Line at Fixink นะครับพิมพ์ at sign F I X I N K นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับวันนี้ Fixink Channel ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ